สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้ถึงสรรพคุณของต้นนี้ เป็นยารักษาเส้นเลือดแตกในสมอง ในขณะที่เส้นเลือดกำลังจะแตก ให้เอาต้นยาต้นนี้ไปต้มใส่น้ำ กินตอนร้อนๆ อาการเส้นเลือดแตกในสมองก็จะหายทันที ภายใน 1 นาที แต่ถ้าหากว่าเส้นเลือดแตกไปแล้ว สำหรับการใช้ยาตัวนี้ต้องใช้เยอะหน่อยค่ะ ใช้ไปในเวลานานๆ ทุกคนควรที่จะหาต้นนี้มาปลูกไว้ในบ้าน เผื่อเวลาฉุกเฉินนะคะ